มีสติไหม มีสติไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะมา ไป เสี่ยวเฟยอดทนไว้ เสี่ยวเฟย เสี่ยวเฟยอดทนไว้เสี่ยวเฟย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
อืม
เก่งเก่งมากเก่งจริงๆ
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
เฟยเฟย เธอ ทำได้ดีมากฮะฉันดูคนไม่ผิด
คุณเหมยคะที่จริงแล้วฉันควรขอบคุณคุณค่ะ
อุ้ย ทำไมพูดแบบนี้ล่ะขอบคุณฉันทำไม
ที่จริงก่อนจะพบคุณ ครอบครัวฉันน่ะ มีหนี้ท่วมหัวเลย
อืม
โชคดีที่ได้พบคุณให้เงินหนึ่งแสนหยวนช่วยแบ่งเบาภาระฉันเป็นอย่างมาก พอลาออกจาก วิทยาลัย ที่เคยเรียนมาไม่เคยได้ใช้เลยค่ะยังคิดว่าจะไม่ได้ใช้อีกแล้ว คิดไม่ถึงเลยว่าจะช่วยคุณได้
ดีแล้วที่มีทักษะหลายอย่าง <laughs> นี่คงเป็นพรหมลิขิตของเรา
อืม
แล้วก็ไม่ต้องกังวลอีกมีเรื่องอะไร แค่มาหาฉันฮะ อ๋อจริงสิ นี่เป็นเงินสองหมื่นหยวนเอารับเอาไว้
คุณเหมยคะฉันรับเงินคุณไม่ได้อีกค่ะ
รับไป ถือว่าเนี่ยเป็นรางวัลสำหรับงานวันนี้
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปหากคุณต้องการอะไรขอให้บอกฉันนะคะ ถึงแม้ว่า ฉันจะเป็นคนที่ต่ำต้อยไม่ค่อยมีความรู้ ถ้าคุณไม่รังเกียจเนี่ย ฉันจะติดตามคุณค่ะ
อืม ฉันว่าเธอน่ะเริ่มพูดเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ <laughs> เอาไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ ขอตัวก่อนนะคะคุณเหมย
ท่านครับ ได้ถอดรหัสจากไฟล์ ที่หูหลงส่งมาให้เราเสร็จแล้วแล้วครับ ข้างในเป็นธุรกรรมการเงิน Golden Glory กับไทเกอร์ครับ
ต้องตรวจสอบเบื้องหลัง Golden Glory ให้ละเอียด หลักฐานยิ่งมากยิ่งดี
ครับ
ผู้การ เราเห็น หูหลงมาตั้งแต่เด็ก บอกตามตรงภารกิจนี้ผมกังวลตลอด แต่ถึงตอนนี้ หูหลงทำได้จริงๆ เหมือนพ่อเธอ เหมือนท่านมากกว่า
<laughs>
เด็กคนนี้ กล้าหาญ เธอต้องปลอมตัวในใจผมก็อดห่วงไม่ได้แต่ต้องสนับสนุนเธอ ลึกๆรู้ดีว่าเจิ้นอูก็อยากให้เรานะ่ะทำแบบนี้ หวังว่าเธอจะทำสำเร็จกลับบ้านด้วยความปลอดภัย
ไม่ต้องกังวลครับ ตำรวจในเจียงหนานกับเจียงเป่ยจับตาดู Golden Glory อย่างใกล้ชิด เราปกป้องหลงหลงได้แน่ครับ
อืม หานจิน ภารกิจนี้ ต้องระวังเป็นพิเศษ ห้ามพลาด
ครับ
ลำบากทุกคนแล้วนะ
ผู้กองดื่มกาแฟหน่อย ผู้กอง คิดถึงหลงหลงไหม?